วาระครบ 67 ปี YAMAHA ส่งต่อแรงบันดาลใจ และส่งเสริมเรื่องการขับขี่อย่างปลอดภัย สร้างจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนน จัดประกวดการออกแบบลวดลายบนหมวกกันน็อกในโครงการ Yamaha 67th Anniversary Helmet Design Challenge ภายใต้คอนเซปต์ Safety Riding
โจทย์ Safety Riding ใช่ไหมครับ จริงๆ มันเป็นเรื่องที่เราใกล้ๆตัวเนาะเราต้องนั่งมอเตอร์ไซค์หรืออะไรต่างๆ เราได้เห็นหมวกกันน็อกแล้วไอ้หมวกกันน็อกที่เราเห็นตลอดเวลาเนี่ยมันจะถูกดีไซน์ออกมาผ่านกระบวนการคิดที่เราเห็นมัน บางคนอาจจะนึกถึงความสนุกที่มัน safety ได้ ความสุขรอยยิ้ม หรือว่าความสดใสอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษารวมไปถึงบุคคลทั่วไปที่หลงไหลในศิลปะได้มาประชันไอเดียสร้างสรรค์ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 200,000 บาท ผลงานทั้งหมดผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้นจากคณะกรรมการที่เป็นตัวจริงในวงการดีไซน์
พอได้เห็นผลงานประกวดที่ส่งเข้ามานะครับน้องๆนั้นจัดเต็มกันมากๆครับสำหรับดีไซน์แล้วก็แนวคิดที่ใส่ลงมาในหมวกกันน็อกครับคิดว่าโครงการนี้ YAMAHA นั้นทำได้ค่อนข้างดีครับในการเปิดโอกาสให้น้องๆได้แสดงความสามารถออกมาครับ
รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะครับที่ได้เข้ามาตัดสินในโครงการนี้นะครับ แต่ละคนเนี่ยมีไอเดียที่เป็นของตัวเองบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่ให้ความสนใจ และก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่มากครับ
ก็คือผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเป้าหมายหลักของ YAMAHA เองที่ต้องการจะไม่ใช่แค่ขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าก็อยากจะรณรงค์เรื่องการขับขี่ด้วยความปลอดภัย ก็คือให้ทุกคนแสดงออกทางความคิดทางดีไซน์ เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบ ลวดลายกราฟิกบนหมวกกันน็อก
ภาพของเรามันเป็น message อันหนึ่งคิดว่ามันคือการ communication ไอ้สิ่งที่เราว่าเนี่ยผ่านกระบวนการคิดเนี่ยเราอยากสื่อสารอะไรกับเขา message ตรงนี้มันสำคัญ message นั้นอาจจะแบบไปสะกิดใจหรือกระตุ้นความคิดอะไรให้เรารู้สึกว่าเราควรจะแบบขับช้าๆขับให้ปลอดภัยนะหรือว่าเห็นแบบภาพบนหมวกแล้วแบบว่าเอ้ยนึกถึงที่บ้านมันเป็นไปได้หมดเลยใน message ที่มันเคลื่อนที่ไปกับมอเตอร์ไซค์ผ่านหมวกกันน็อก
ไอเดียของผู้ชนะจะถูกนำไปพัฒนาเพื่อผลิตหมวกกันน็อกรุ่น Limited Edition จำนวน 6,700 ใบ พร้อมวางขายและนำรายได้ไปสร้างสรรค์กิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนต่อไป
ในฐานะของนักออกแบบนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับ ที่เห็นว่างานออกแบบของเราสามารถสื่อสาร message ข้อความที่มันพัฒนาสังคมได้
ประสบการณ์ที่ได้จากครั้งนี้คือได้ความท้าทายครับผมแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับเราด้วยครับที่เราได้ร่วมกับโปรเจกต์ครั้งนี้ครับผม
งานของน้องๆมันจะเคลื่อนที่ไปรอบๆกรุงเทพหรือในต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆเคลื่อนที่ไปกับบนหมวกกันน็อกที่น้องออกแบบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับปีต่อๆไปเนี่ยเราก็จะใช้จุดยืนเหล่านี้เนี่ย สร้างกิจกรรมใหม่ๆ ให้ทุกคนมีส่วนร่วม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ รอติดตามกิจกรรมดีๆ ในการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนกับ YAMAHA ต่อเนื่องต่อไปนะครับ